สวัสดีครับ อุ้ย นิ้วล็อก วันนี้มาชวนคุยเรื่องนิ้วล็อกกันนะครับ โอเคครับผม จากที่ใต้คลิปข้างต้นเนาะ ก็คือช่วงนี้หมอเติ้ลมีอาการนิ้วล็อกก็เลยมาชวนคุยเรื่องนิ้วล็อกกัน อาการนิ้วล็อกนะครับ มันเป็นได้หลายระดับเนาะ แบ่งง่ายๆก็คือเป็นในระยะที่แบบเป็นเป็นหายหายเป็นนิดหน่อยเริ่มมีอาการ หรือว่าเป็นหนักมากจนบางครั้งต้องใช้นิ้วมือง้าง หรือบางครั้งเอานิ้วมือช่วยง้างก็ง้างไม่ออก ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นในขั้นที่รุนแรงนะครับ อาจต้องรักษาด้วยการใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัด หรืออีกอีกทางหนึ่งก็คืออาจจะเป็นการฉีดยาเข้าไปที่บริเวณเอ็นเพื่อให้มันหายอักเสบเนาะ นิ้วเราก็จะกลับมาคลายได้ดี ทีนี้ในส่วนของขั้นที่มันรุนแรงพวกนี้ อันนี้อาจต้องพบกับนักกายภาพบำบัดหรือคุณหมอ ซึ่งมันก็อาจจะใช้เป็นเครื่องมืออัลตราซาวด์พวกนี้นะครับ ช่วยในการเยียวยาการอักเสบก็ได้ หรือบางครั้งพอรักษาเสร็จก็อาจจะมีการใช้เทปต่างๆเนี่ยช่วยแปะเพื่อพยุงให้มันหายได้ดีขึ้นใช้งานได้มากขึ้นได้นะครับผม หรือถ้าเป็นไปที่ที่มีถังพาราฟินก็จะเป็นใช้เป็นพวกเทียนไขเนาะจุ่มลงไปแล้วเราก็แช่มือขึ้นมาใช้ความร้อนในการช่วยรักษา อันนี้ก็จะเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่ดี ซึ่งผมจะแนะนำว่าถ้าใครที่มีอาการหนักๆควรรีบไปตรวจนะ ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันจะเป็นหนักมากๆเลย ทีนี้กลับมาที่วันนี้นะครับก็จะมาชวนคุยของคนที่เพิ่งเริ่มเป็นระยะขั้นต้นก็คือเป็นเป็นหายหายต้องออกแรงเยอะก่อนถึงจะมาหรือเป็นแค่ในช่วงเช้าช่วงเวลาหนึ่งส่วนมากนะครับอาการนิ้วล็อกเนี่ยมันจะเกิดการที่เราใช้มือนานๆเนาะซึ่งเราก็จะมองว่าปัญหาคงจะอยู่แค่ตรงนี้แหละมั้งเราก็จะนวดคลึงแต่ตรงนี้แต่เอ๊ะทำไมมันถึงไม่หายสักที ในความเป็นจริงแล้วนะครับมันมีปัญหาสะสมพร้อมๆกันหลายๆส่วนบางครั้งอาจจะเกิดจากการที่เอ็นตรงนี้มันบวมมากขึ้นหรือเกิดจากการที่กล้ามเนื้อในการกระดกข้อมือกระดกนิ้วมันอ่อนแอหรือกล้ามเนื้อท่อนแขนในการงอมือนะครับกำมือมันทำงานมากจนเกินไป กล้ามเนื้อที่ใช้ในการงอนิ้วนะครับมันยาวมาถึงตรงช่วงท่อนแขนด้านล่างเลยนะเพราะฉะนั้นการที่เราจะรักษามันเนี่ยก็ควรต้องให้มันครบองค์ประกอบมันถึงจะมีการหายที่ ระยะยาวหรือหายขาดได้นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการรักษาการดูแลเบื้องต้นนะครับสำหรับคนที่มีอาการนิ้วล็อกที่ยังพอรักษาเองได้ เราจะมีอุปกรณ์นิดนึงก็คืออาจจะเป็นครีมยานวดยาทาอะไรก็ได้นะครับผมให้มันช่วยทำให้ผิวเราลื่นขึ้นนิดนึงสองนะครับปากกาตะเกียบหรือวัสดุที่เป็นแท่งประมาณนี้ เราจะมาเริ่มกันที่อย่างแรกนะครับก็คือการคลายกล้ามเนื้อก่อนอย่างที่หมอเติ้ลบอกเมื่อกี้นี้เนาะกล้ามเนื้อมันตึงถึงตรงท่อนแขนด้านล่างนี้เลยไม่ใช่แค่ตรงนิ้วเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เราเนี่ยอาจจะลองนวดคลึงนะครับเบาๆดู ไม่ใช่แค่ตรงบริเวณที่มีอาการตรงโคนนิ้วแต่เราคลึงไปถึงบริเวณท่อนแขนด้านล่างนี้เลยแล้วก็กดลูบเบาๆก่อนนะครับถ้าใครที่ไม่มีอาการเจ็บก็อาจจะกดคลึงได้เลยนวดไปเลยครับง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะนวดคลึงไปเลย บางคนนะครับที่เพิ่งเริ่มเป็นจริงๆ แค่นวดคลายแค่ตรงเนี้ยสัก สองสาม วันอาการก็หายได้เลยนะ ถ้าเราใช้เป็นตัวยาร้อนช่วยกระตุ้นก็อาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็เช่นกันก็กลับมาที่บริเวณที่มีอาการด้วยเนาะ แล้วก็ในฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนใหญ่จะแนะนำให้เป็นนวดกระตุ้นก็คือลูบเร็วนิดนึงให้กล้ามเนื้อฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันทำงานได้เร็วขึ้น อ่ะเท่านี้ก็จะกำได้สบายมากขึ้นแล้วนะครับผม โอเคครับ มากันในท่าที่สองนะครับ จะเป็นการยืดเหยียดเอ็นของนิ้วที่มันล็อกเนาะ โดยการฝึกกล้ามเนื้อมือให้มันทำงานเป็นระบบมากขึ้นนะครับ ขั้นต้นเริ่มแค่นี้เลยครับ ทำมือเป็นปากเป็ดกาบๆ หนึ่ง ยืดให้สุดนะครับ สอง สาม สี่ ห้า ทำประมาณ ห้าถึงสิบ ทีนะครับ นี่คือท่าแรกเนาะ ท่าที่สองครับ คล้ายๆกัน เป็นปากเป็ดเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นเป็ดทีละนิ้วนะ แล้วก็ลูดเป็ด ลูด ลูดปากเป็ดนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ อีกทีหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำอย่างนี้นะครับ ประมาณห้ารอบ นิ้วเราก็จะคลายมากขึ้น เราอาจจะจบท้ายด้วยการยืดข้อมือสบายๆนะครับ ยืดสบายๆ ก็จะทำให้นิ้วเราที่มันล็อกดีมากขึ้น มาในท่าที่สามนะครับ ใช้อุปกรณ์กันหน่อยนะ เราจะออกกำลังกายกล้ามเนื้อของการกระดกนิ้วที่มันล็อกนะครับ ใครล็อกนิ้วไหนให้ออกกำลังกายนิ้วนั้นนะ อย่างหมอเติ้ลจะมีการล็อกที่นิ้วกลางนะครับ เราก็จะเอาปากกามาสอดเอาไว้นะครับ อย่างนี้ อึ๊บ ดูนะ ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้รู้สึกว่าเราสามารถกระดกนิ้วกลางนิ้วเดียวได้ง่ายขึ้นเนาะ จากนั้นแล้วเราก็ออกแรงนะครับ กระดกขึ้น ขอโทษนะครับ อาจจะดูเสียมารยาทนิดนึงนะ กระดกขึ้นค้างไว้ กระดกขึ้นค้างไว้นะครับ คว่ำมือลงบ้าง กระดกขึ้น ขึ้น ทำระยะละประมาณสักสิบทีนะครับ กระดกข้อมือขึ้นมาอย่างนี้บ้าง ขึ้น ขึ้น สิบที แล้วก็แนวปกติแนวราบนะครับ สิบที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่านี้จะเป็นการกระตุ้นให้มันแข็งแรงในทางกลับกันนะครับ ก็เป็นการยืดปลอกหุ้มเอ็นตรงนี้ที่มันบวมๆให้มันยืดหยุ่นมากขึ้น แล้วก็ในช่วงระหว่างที่เราเป็นนะครับ เราก็ต้องเลี่ยงการใช้การกำมือนานๆ ถือมือถือนานมากเกินไปนะครับ แล้วก็ออกกำลังกายเป็นสม่ำเสมอ ถ้าทำทั้ง สองสาม อย่างนี้ครบได้เนี่ย ไอ้ ไอ้ตรงปลอกเอ็นที่มันบวมนะครับ มันก็จะยุบลงได้เร็ว แต่ถ้าเกิดเราปล่อยมันเป็นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมันจะหนาขึ้นหนาขึ้นจนวันหนึ่ง ก็จะรักษาด้วยตัวเองไม่ได้นะครับ ยังไงลองทำตามกันดู แล้วถ้าเกิดว่าใครทำแล้วดีขึ้นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ สวัสดีครับ